เจนฟ้า
พร้อมค่ะพี่เจน พี่เจนค่ะวันนี้ L'Oreal Paris กับ
งานวันนี้ค่ะ
คอลเลกชันนี้ค่ะ
เจนก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ที่วันนั้นทำให้เจนเป็นกระแสเลย
<laughs>
ที่เราเจอกันน่ะ
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่า
เจ้าแม่ตัวเอาวันนั้นอ่ะของอ่ะ
ไม่แบบกลายเป็นว่าแบบไม่สน
หลายคนถาม
ไม่สนใจว่าเจนจะพูดอะไร
อืม
แต่สนใจว่าเจนแต่งหน้าด้วยอะไรใช้ลิปอะไร
อืม
ใช้อะไรแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ซึ่งเราก็พยายามจะบอกเขาเหมือนกันถูกไหมคะ?
พี่อยากจะบอกเขา
คือเจนพยายามจะบอกแต่แบบ เอ๊ะ จะบอกยังไงดีนะ แล้วจะบอกไปแล้วคุณต้องการรู้จริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ
แต่วันเนี้ยขายหมดไปแล้ว
ๆ
อ่าจริงๆคือใช้ลิปเบอร์อะไรวันนั้นครับ
อืม
วันนั้นใช่ไหมหกหนึ่งศูนย์
อ่า
แล้วก็น้องช่างแต่งหน้าคือแบบเจนเนี่ยอยากจะบอกแต่แบบเจนก็เลยบอกให้น้องที่แต่งหน้าให้อะค่ะ ให้ไปเขียนให้หน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็เกรงใจอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ก็เขียนให้ก็กลายเป็นว่าลิปนั้นก็คือขายหมดโซเอาไปแล้ว
อืม ๆ วันนี้ล่ะคะ
จากวันนั้น ไว้
อา วัน วัน วันนี้ทาสีอะไรมาคะ?
นี่วันนี้วันนี้มาในลุคของ
วันนี้สีอะไรก่อนสีอะไรก่อน
วันนี้หนึ่งหนึ่งห้าค่ะ
อา
ฝากด้วยนะคะ
ตัวนี้ดียังไงคะพี่เจนขา
เจนจะบอกว่ามันเป็นลิป matte ที่ติดทนนานแต่ดีจริง ๆ นะ อันนี้คืออันนี้คือแบบจากเป็นที่ผู้ที่ใช้จริง ๆ พอพอหลังจากวันนั้นก็คือ L'Oreal เขาส่งมาให้ทุกสีเลย คุณเจนนี่สวอชได้เต็มที่เลยค่ะ
<laughs> อา
อยากจะเอาสีอะไรก็เลยสวอชทุกสี
ๆ
แต่วันนี้ใช้หนึ่งถึงห้าเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะได้ตัดกับสีชุดด้วยแล้วก็เป็นสีที่เจนไม่เคยได้ใช้
อืม อา
แล้วพอได้ลองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นลิป matte ที่ติดทนนาน และทำให้ติดทนนานจริงๆ
เออ
สิบหก ชั่วโมงอะระหว่างวันคือสมมติเจนไปออกงานไปออกอีเวนต์
ค่ะ
ไปอีกงานหนึ่งลิปก็คือยังอยู่อะค่ะ
อืม
ก็มั่นใจได้ว่าสวยทั้งวันแน่นอน
ตอบโจทย์ผู้หญิงด้วยถูกไหมคะ เพราะผู้หญิงจะเป็นคนแบบห่วงเรื่องลิปสติกมาก ๆ เลยเหมือนกัน กลัวมันจะหลุดง่าย
อุ๊ยอันนี้ไม่หลุดเลย ขนาดกินน้ำกินข้าวกินอะไรไม่หลุดเลยค่ะ
เออ เอามาก็
แต่ถ้าจูบก็อาจจะมีนิดนึง
อา
มั่นใจได้ว่าตัวนี้หมดอีกวันนี้โทรเอาอีก
ลองละมั่นใจ
ต้องโซเอาค่ะ
อา เอามา blend กับอะไรไหมคะพี่เจนขา?
เจนเอามา blend กับหกหกหนึ่งศูนย์
อา
หกหนึ่งศูนย์ตัวที่เจนชอบอะค่ะ
อืม
คือเป็นคนที่ชอบสีนูด พี่ๆก็น่าจะเห็นเจนทาตั้งแต่เด็ก ชอบสีนูดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเจอหกหนึ่งศูนย์แล้วแบบอุ๊ย
อืม
เป็นสีนูดที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอมา
อืม
blend กับนี้แล้วแบบอุ๊ยสวย
แต่จริง ๆ แล้วเขาสวยทุกสีถูกไหมคะพี่เจน?
สวยทุกสี จริง ๆ เอามา blend เอามา blend กับอะไร เอามาผสมกันนะคะ เราจะได้สีที่แบบไม่เหมือนกับสีในลิปสติกในแท่งอะ
อื ม ๆ ๆ
พอแบบ blend เราก็จะได้อีกบุคลิกหนึ่ง ได้อีก character หนึ่ง
อืม อ่า พี่เจนค่ะ
การมาร่วมงานกับ L'Oreal Paris ของเรา
อืม
ดีใจค่ะ แล้วก็จริง ๆ ก็ก่อนหน้านี้จริง ๆ เจนก็เคยทำงานกับ Maybelline
ค่ะ
มาประมาณสิบปี
อืม
ก็เป็น Maybelline มาตลอดนะคะ วันนี้ก็เหมือนโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็รู้สึกดูเออดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ L'Oreal ในวันนี้
ยังคงเหมาะกับ เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม เกี่ยวกับเครื่องสำอางตลอดเวลาเหมือนกันค่ะพี่เจนขา
ชอบอะรักสวยรักงามไงเราเป็นผู้หญิงอะเนาะ
เออๆ
เจนก็รู้สึกว่า เราต้องอยู่กับความสวยความงามตลอดอะค่ะ
อืม ๆ ให้เจนฝากแล้วกันค่ะ ฝากกับ L'Oreal อันที่ออกใหม่
ฝากกับคอลเลคชันนี้พี่เจน
ค่ะก็จริงๆอะฝากไว้กับทุกคอลเลกชันเลยนะคะ
สาว
เพราะจริงๆใจเจนอะก็เป็นคนใช้ด้วย
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย L'Oreal มันอยู่คู่กับเรามานานมากอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกสีคือดีเป็นของที่มีคุณภาพจริงๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ทุกสาวๆทุกคนจับต้องได้ แล้วมันมันสวยจริงๆ มีคุณภาพจริงๆอะค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับ หนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ
อา ๆ อะ
ๆมาเรื่องน่ายินดีดีกว่า
ค่ะ
เพื่อนเรา ข่าวดีของเพื่อนเรา
พี่วุ้นพี่วุ้น
ใช่ไหมคะ ดีใจขนลุกไปแล้ว
อา เป็นไงบ้างคะ?
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเรา
พูดก่อนนิดนึง
อ๋อ
ไม่เราเราต้องพูดมาก่อนแล้วแน่
<laughs>
เออ
แต่เรารู้จักผู้ชาย
อ่
อา
นะ
า
คน
ไม่ได้ปรึกษาหรอกค่ะ คือจริงๆเพื่อนทุกคนเชียร์ แล้วก็อยากจะให้
อา เกิดขึ้น
มีวันนี้จริงๆอะค่ะ
อืม ๆ
แล้ววันนี้พอแบบ พอวุ้นมีวันนี้เราก็เหมือนน้องคนสุดท้องในในกลุ่มอะค่ะ เราก็ดีใจ
เขามีมากระซิบบอกก่อนไหมครับว่าแบบจะจัดแผนการเกิดขึ้นนะที่นี่
ในร่วมแผนการ
วุ้นไม่รู้เลย
ๆ อา
วุ้นไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
นั่น
อืม
นั่นคือ react สดๆจากจาก
สดสด
จากคุณวุ้นเลย
สดมาก เจนว่าวุ้นไม่ได้คาดคิดด้วยเหอะ
อา
ว่าว่าจะว่าจะเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส
ๆ
เออมีมีมีเตรียมเพื่อนเราไหมมีเตรียมเพื่อนเราไหมว่าต้องสวยนะ
ไอ้สวยไว้สวยตลอดเวลา
แบบนี้ต้องสวยนะลูกนะเธอ
แต่วุ้นสวยตลอดเวลานะ
เออ
อา
จริงๆค่ะไม่เขาเขาเป็นคนแบบเป็นผู้หญิงที่
อ่าใช่ใช่
อาๆ
สวยตลอดเวลา
ๆ ๆ ๆอืม
เรามีร่วมรุ้นเออเรามีร่วมแผนการอะไรกับในครั้งนี้ไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
อา
เขาเขาโทรมาบอกเราว่า
ตอนแรกนานาต้องบินไป
อ่า
เอ อ
แต่ว่านานาไม่สามารถบินไปแบบสองวันแล้วแบบแป๊บเดียวคือหาตั๋วไม่ทันด้วยอะค่ะ
อื อ ๆ ๆ ๆพอพอ
หลังหลังจากถึง moment moment นั้นแล้วได้มีโอกาสโทรคุยกับเขาไหมฮะพ่อฮะ
คุยกันแล้ว ทุกคน congrats กันแบบในกลุ่มแล้วเรียบร้อย
เออ เราเองพอได้เห็นแบบว่าโมเมนต์นั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่?
เตรียมปาร์ตี้
ดีใจอ่ะ เรารู้สึก
อืม
เหมือนโดนขอแต่งงานอีกรอบ
<laughs>
คือ เพื่อนรักอะค่ะพอแบบพอชีวิตเขามีความสุขเราจะรู้สึกแบบเรา
อืม
happy ไปด้วยอะ
อืม
เตรียมปาร์ตี้สละโสดยังครับพี่เจ
เนาะ ไม่ได้คิดเลยนะเนี่ยเออนี่พี่พูดนี่โอ้โหต้องเตรียม
อ
เออ
เลยอะอา
า
ต้องต้องใหม่อีกรอบหนึงแล้วปาร์ตี้สละโสด
ยุเยอะแล้วไง สละโสดใช่ไหม
อ่าเราต้องใหม่อีกรอบนะ
อา
เราเราข้ามจุดนั้นไปแล้ว เราคิดถึงวันที่เพื่อนมีความสุขมากกว่า อยากให้เขาแบบมี baby
จริง ๆ เรา เรา เราคุยกันไหมครับว่าแบบ เอ่อ การแต่งงานของ ของ ของพี่วุฒิมันต้องเป็นยังไงบ้าง หรือมันต้องเกิดขึ้นเมื่อไรหรือมัน
ไม่เลยอ่ะคุยข้ามช็อตเลยอยากให้วุ้นมีลูก
อ๋อ
ไอ้มีลูกเลย
เพราะว่าเราทุกคนมีลูกแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าการมีลูกมันมีความสุข
อืม อืม
จริงๆ แล้วก็อยากให้วุ้นแบบ เลี้ยง baby อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อันนี้พูดกรอกหูเพื่อนไปหรือยัง
กอกหู
กรอกหู
อ
ตลอดเนี่ย
ตลอด
า
มีสิเพราะว่าเขาเล่นแต่กับหลานๆลูกๆเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ย
เออ
แต่ยังไม่เคยมีเป็นของตัวเอง
อา ใช่
ซึ่งวันเนี้ยเชียร์มาก
อา
วุ้นเขาอยากมีเหอะพี่ต้องเห็นเวลาเขาเล่นกับ baby
อ๋อ เหรอ
โนล่าโนล่ แบบเสียงหวานกว่าแม่อีกอะ
แต่ทำเป็นไม่ยาก
แต่ไม่ เขาไม่ได้ทำเป็นไม่อยาก เพียงแต่เหมือนคนที่ไม่มีประสบการณ์อะ ก็ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะยังไง จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อา แสดงว่าถ้าเกิดแต่งปุ๊บ มี มีเกณฑ์ไฟเขียวเลย เริ่มเลย
อยากให้วุ้นไฟเขียวนะ เพราะเราก็คงจะเชียร์อีกอะค่ะ
ซึ่งพวกเราก็จะเป็นเทรนเนอร์
อ๋อ
เ
อ
แน่นอน
ออ
วุ้นสู้
า
มิ้นสู้ วุ้นสู้
<laughs>
พอเพื่อนเชียร์หนักๆวันนี้เป็นการกดดันไปในตัวเลยครับ
น่าจะวุ้นโดนกดดันนะเออ
เออ
แต่ก็ได้ แต่ว่ายังไม่ตอนนี้ก็ยังรอรอแบบว่าวันเวลาถูกปะ
ใช่ใช่ อะไรนะคะ
รอ
เลิก
เลิกตั้งแต่
เออ เรื่องที่จะแต่งแล้วนะ
อันนี้ไม่ได้ถามเลยอะ
อา
เดี๋ยวอันนี้ต้องถามวุ้น
อา
รอเป็นอัปเดต
ได้
อา โอเค อา ถามถึงเรื่องหุ่นบ้างแล้วกันค่ะพี่เจนขา สวยขึ้น สวยขึ้น แล้วก็แบบว่าเล็กลง เล็กลง เล็กลง เรื่อย ๆ ๆ ๆ พี่เจนขา
ก็จริง ๆ เป็นคนที่รักการดูแลตัวเอง
อืม
เวลาเจอพี่ๆทุกครั้งก็จะบอกอะเนาะ เจนเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพ แล้วก็รู้ว่าแข็งแรงดีค่ะ
แต่ก็ตอนนี้หลายคนจะเป็นห่วงว่าเอ้ยดูเจนผอมไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
ผอมเหรอ พี่เห็นเจนตั้งแต่เด็กผอมเปล่า?
ไม่เจอเจนนาน
ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้ตลอด
ไม่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยไม่แต่ในรูปอะ
ใน
ในรูปอะหอมแต่ว่าอย่างเงี้ย
อืม ไม่ เห็นไหม
แต่เหมือนเหมือนยิ่งคนยิ่งพูดเราก็ลงรูปที่ถี่แบบสู้กลับเลยนะ
ไม่ ก็มันลงงานด้วย ลงอะไรด้วย อะไรอย่างเงี้ย ไม่สู้กับใครค่ะ ไม่มีแรง
<laughs>
ไม่มีแรงเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยที่จะสู้กับชาวเน็ตแต่ว่าที่เราบอกว่าเราไม่รู้จักอะไรนะหมูกระทะ รู้จักหรือยัง
เอาจริง ๆ นะพี่ หนู หนูกินทุกอย่างแหละ เพียงแต่กินอย่างระ
อา
ระมัดระวังแล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าเรากินอะไร
อา
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อาหารนกยังอยู่ไหมคะ?
ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่บ้างเป็นบางเวลา
อ๋อ
ก่อนก่อนหน้านี้จะเห็นเราโพสต์แบบเพื่อนโพสต์ว่าเราทานอาหารสุขภาพตลอดแต่ล่าสุดเห็นเรากิน
<chuckles>
ไม่กลายเป็นว่าทุกคนแบบ
เค้ก
Amazing กับเจนกินเค้กกินข้าว
โฟกัส
คือแบบ
เออ
เจนกินเค้กทุกวัน เจนพูดเลย
เออ
เป็นคนชอบกินเค้กมาก ให้กินเค้กแทนข้าวยังได้เลยอะ
ถามว่ากินเยอะไหมดีกว่าพี่เจน
กินทั้งกล่องกล่องเท่านี้นะ
เหรอ?
กินทั้งกล่องวันละหนึ่งกล่อง
แต่ต้องเป็นเค้กที่เป็นเค้กสุขภาพของ
ที่ถึงจะสุขภาพยังไงก็มีแคลอรี่
เออ แล้วเราออกยังไง
แต่กิน
แล้วเรา burn ออก
ซึ่งเราก็เอาออก
ก็ออกกำลังกายทุกวันน่ะ
ยังไง เออ
จริงๆแล้ว
ตั้งแต่ชีวิตไปออกกำลังกายวันหนึ่งชั่วโมงวัน
วิ่งหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ cardio เอ่อ weight training อีกหนึ่งชั่วโมง
อา เป็นความแบบว่ากินปุ๊บต้องออกปั๊บไหมคะพี่เจน
ไม่
อ้วก
ออก ออก
อ้วกค่ะ อ้วกนะคะ
ออกก่อนแล้วค่อยทาน
อา
อ่าอ่ะย้ำอีกครั้งนะไม่ได้ข้างของไม่ได้ no สน no care ติดวิจารณ์อะไรนะ
เนี่ยต้องถามพี่ๆนักข่าวอะ เจนไม่ผอมนะ เนาะ
เจ็บก็
ว่าแต่เห็นในรูปอะของจริงแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ผอม
ฟิตมีไฟ
ไม่ เจนเป็นคนมีอกไก่ เนี่ยตรง เนี้ย สมมติเจนถือมือถือพี่เซลฟี่อะมันก็เนี่ยเนี่ยพี่ดูดิ
อ่า
ลายลายตรงไหปลาร้าของ
เนี่ยเห็นปะ
เออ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 
เจน
คือเป็นคนกระดูกมีกระดูกแล้วแค่เหมือนลีนลงไปนิดนึงมันเราก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราถือมือถือมันก็จะเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดไม่มีใครถ่ายรูปให้ไงก็ต้องเซลฟี่พอเซลฟี่มันก็จะอย่างเงี้ย
มันหนักขึ้นทุกวันไหมครับสำหรับคอมเมนต์นะครับพี่เจนนี่ครับผมเข้ามา
เจนเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตของเราแล้วก็ ถ้าเราสนใจแล้วกลายเป็นว่าเราจิตตกอะเจนว่าเราใช้ชีวิตของเราให้ดีแล้วเรารู้ว่าวันนี้เราทำอะไรดีกว่า
มีมีนอยมีนอยตามกระแสไหมคะหรือว่าเราจะผอมจริงๆหรือเปล่าไปแบบ
เอออาจจะลองเช็คน้ำหนักตัวเองดูอะไรเงี้ย
วันนี้เจนรู้ว่าวันนี้เจนทำอะไรค่ะ
เจนยังแข็งแรงอุ้มโนล่าไหวอยู่
โอ้โหยิ่งกว่าไหว
เฮ้ย
เจนต้องอุ้มคุณลูกสาวทุกวันแล้วลูกสาวก็จะแบบมามีอุ้มหนูหน่อยค่ะ
อืม
แล้วพออุ้มมาอุ้มมาวันนี้หนูหนักขึ้นนะลูก
แล้วแล้วเพื่อน
ซึ่งโนราก็การอุ้มโนราก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วเพื่อนเพื่อนรอบตัวล่ะเขาเขาว่าเราผอมไปไหมหรือว่ายังไงมี feedback ยังไงบ้างคะ
เขาก็บอกแหละผอมแต่เขาไม่พูดละ
อ๋อ
แต่เรายืนยันว่าสารอาหารของเราครบถ้วนใช่ไหมครับ
เออ
ผอมมาก
พี่เจนนี่
เออ
ถ้าใครมาเห็นตัวจริงก็จะบอกไม่เห็นผอมเลย
อืม
พี่พี่เจนลงไปกี่โลอ่ะพี่เจน
อาหารนะคะเค้กก็กิน
พี่เจนก็เท่าเดิมอ่ะ
เท่าเดิม
เออ
แบบคือไม่ได้แบบผอมลงไปแบบผิดหูผิดตาแบบนั้นเลยใช่ไหม
ไม่
อืม
สุขภาพโอเคไม่เจ็บไม่ป่วย
ไม่ป่วย
พาไปตรวจร่างกายได้
ครับ
ไป
<laughs>
แต่อย่างไรคนก็มองว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งที่พี่เจนนี่ไปตอบอะไรอย่างเงี้ยพอคนเข้ามาทักเราก็พูดว่าเออแม่แบบฟาดกลับ
ค่ะ
เป็น
อันที่เป็นแบบไปคอมเมนต์อีโมจิ
อีโมจิ อย่างเงี้ยค่ะ
ยิ้ม ยิ้มหรือขอบคุณหรืออะไรสักอย่าง
เป็นเพื่อนหรือเปล่า
น่าจะเป็นเพื่อนเนอะ
น่าจะเป็นเพื่อนเพราะว่าถ้าเป็นปกติเจนไม่เคยตอบ
แล้วตอบแบบขำๆไปอะเนาะพี่เนาะ น่ารักน่ารัก
เจนไม่ค่อยตอบโต้ใครเลย เจนอยู่เฉยๆ
ไอ้แต่ล่าสุดมีภาพเห็นน้องโนล่ากับคุณยายแล้วก็คุณพ่อไปกันอย่างนี้ก็คือเป็นยังไงบ้าง
คุณยายถูกเฝ้าหลานแทนแล้วเฝ้าลูกแทนแล้ว
ก็คุณยายติดหลาน
ไม่เฝ้าลูกแล้วตอนนี้คุณ
เออปกติคุณ
อะไรนะ
แม่คุณแม่คุณแม่จะมาดูเจนนี่แต่นี่ไม่ดู
ยายจะเฝ้า
พี่
เลยนี่ดูเจนแล้ว
หนูมีอีเวนต์วันหนึ่ง หนูทำงานวันหนึ่งกี่งานนะ
เออ
แทบจะไม่มีเวลาหายใจแล้วเนี่ย
เออ
อืม
ก็ส่งตัวแทนคือคุณแม่มา
ใช่ค่ะ
เขาติดหลานหนักมากไหมครับ
หนักมาก
อืม
พี่เราพูดพูดกันเนี่ยคนอื่นเขาจะฟังเราไหม เอาอีกแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวเขาไม่อยากฟังเราเปล่า
<laughs>
ฮะ
เออ
แต่แต่เขาบอกเป็น moment น่ารักคุณยายไปดูแล
ใช่ค่ะก็ปกติเนอะคุณยายติดหลาน
ห้ามได้ไหมคะห้ามไม่ให้ไปดูแลได้ไหมคะ
โอ๊ยไม่ได้เลยคุณยายช่วยดูแลหน่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
คุณยายช่วยหน่อยค่ะตอนนี้
อ๋อต้องต้องให้ช่วยใช่ไหมจำเป็น
สรุป สรุปใครติดใครโนล่าติดยายหรือยายติดโนล่า
ทั้งคู่ติดทั้งคู่
แต่แต่ว่าคุณยายก็ต้องตามไปอีเวนต์ด้วย
บางอีเวนต์ถ้าคุณยายว่างคุณยายก็อีเวนต์เยอะเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
ต้องโชว์ตัวเพื่อน
อ๋อ
รับชอบตัว
โอเค โอเคค่ะ
ครับ